ไพเราะศาสตร์
รักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักแท้เธอทุกนาทีเธอช่วยรับมันไปได้ไหม
สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ตอนนี้ในช่วงของไพเราะศาสตร์เนี่ยวันนี้ผมจะมาสอน intro เปียโนเพลงซิงเกิลล่าสุดของผมเองนะครับ ก็คือเพลงรักเธอคนเดียวนั่นเองนะครับ เพลงนี้ intro เล่นไม่ยากเลยนะครับ อยู่ในคีย์ E flat เดี๋ยวเล่นให้ฟังรอบหนึ่งก่อน นี่แค่นี้เองอ่าแล้วก็เข้าท่อน A แล้วนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวลองมาแยกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอาที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือมือขวาเล่นอยู่แค่สามโน้ตเลย เป็น B flat G แล้วก็ E flat นะครับ โซมีโดเนี่ยวนอย่างเงี้ย ตึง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 วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนมือซ้ายเนี่ยจะประกอบด้วยคือ intro ท่อนนี้มันจะเป็นมันจะเป็นคอร์ดสามคอร์ดนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด A flat major ก่อน แล้วก็ไป B flat major แล้วก็จบที่ E flat major ซ้ำอีกที เป็นอย่างเงี้ยสามชุดนะฮะ แต่ว่าในการเล่นมือซ้ายเราจะเล่นเหมือนเอ่อเป็น arpeggio นิดๆสำหรับคอร์ดแรกนะครับ A flat major เนี่ยเราจะเล่นตัว A flat E flat แล้วก็ไปที่ B flat นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วคอร์ดต่อไป B flat major เราจะเล่น B flat F แล้วก็ B flat แล้วคอร์ดสุดท้ายก็จะเป็น E flat major นะครับ เราจะเล่น E flat แล้วก็กระโดดข้าม octave ไป E flat อีกกัน แล้วก็ไปจบที่ B flat แล้วก็ถ้าถ้าเร็วๆมันก็จะเป็น ซ้ำ E flat อีกรอบ แล้วก็กลับไปที่ A flat B flat นี่ทำอย่างนี้วนวนเป็นสามชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าลองประกอบกันเข้าก็จะเป็น นี่คือหนึ่งชุดอ่าก็สามชุดใหญ่แต่ว่าชุดสุดท้ายเนี่ยในห้องสุดท้ายเลยมันจะมีเปลี่ยนนิดนึงนะครับมันจะเปลี่ยนตรง คอร์ด E flat ตอนก่อนที่จะเข้าท่อน A มันมือขวามันจะมี ถ้าฉันนี้เป็นคนธรรมดาทั่วไปอ่า ส่วนมือซ้ายก็คือจากที่เราเล่น เราอาจจะเราจะเล่นหยุดแค่นี้ ในรอบรอบรอบท้ายสุด ประมาณนี้เดี๋ยวจะลองเล่นแบบช้าๆทั้ง intro ให้ดูนะครับจะได้ตามง่ายๆ และนี่ก็คือไพเราะศาสตร์ของเพลงรักเธอคนเดียวครับผม
รักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจ